กลับมาที่เดิมที่เธอและฉันได้เจอได้พบตั้งแต่
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สปอยล์หนังหลังดู รายการคุยหนังหลังจากที่ดูหนังจบ เพื่อเปิดพื้นที่ให้กับทุกคนที่ดูหนังจบแล้ว ได้มาคุยกันอย่างเต็มที่คันปากมากๆ มาปลดปล่อยในพื้นที่นี้กันนะครับ กับผมบิวจังหวะจะหนัง และในคลิปนี้ก็เป็นคิวของภาพยนตร์เรื่องอนงค์สอง สามสี่ชาติภาคต่อของภาพยนตร์คอมเมดี้น่ารักปนผีที่เรียกได้ว่าสร้างปรากฏการณ์ไปในภาคก่อน แต่ก่อนจะไปคุยกันแบบสปอยขอพูดสั้นๆเกี่ยวกับความรู้สึกหลังดูนิดนึง
เองอยากเห็นไหมล่ะ
พี่มั่วปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
อนงค์สอง สามสี่ชาติสำหรับผมแล้วนี่คือหนังที่มีภาคต่อได้ครับ ตอนดูไม่ได้รู้สึกว่ามันฝืนขนาดนั้น แต่มันก็คือเรื่องราวของการทำต่อแบบหมดมุก เพราะว่าอนงค์สองใช้เวลาทั้งหมดไปกับการพาคนดูไปสำรวจชาติก่อนๆที่สองพระนางเนี่ยได้พบเจอกัน แต่ก็ไม่ได้รักกันสักทีถามว่าถ้าพี่เอสผู้กำกับจะเล่าย้อนเนี่ยเล่าได้ไหม ผมว่ามันก็เล่าได้แหละ ไอเดียมันก็โอเค แต่ถ้าถามคนดูว่าอยากดูแค่ไหน ผมว่าคนที่อยากดูอนงค์ภาคเนี่ยคือคนที่ต้องรักอนงค์จริงๆนะ เพราะว่าถ้าใครเฉยๆกับอนงค์และโจก็คงไม่ได้อยากจ่ายเงินเข้าไปดูเรื่องราวของชาติก่อนถูกปะตอนดูจบผมเลยรู้สึกว่าอืมหนังมันก็ใช้ได้ ผมรู้สึกไปในทิศทางบวกด้วยซ้ำนะ เกี่ยวกับอนงค์สอง สามสี่ชาติ แม้การดำเนินเรื่องจะเต็มไปด้วยความเฉยๆ ไม่ได้มีอะไรว้าวและมีบาดแผลอยู่บ้าง ด้วยระยะเวลาและจำนวน sequence ที่ต้องเล่าเนี่ยมันเยอะ แต่ถ้ามองให้ลึกลงไปถึงประเด็นที่ผู้กำกับและภาพยนตร์ต้องการจะสื่อสาร มันคือการตั้งคำถามครับว่าจะทำอย่างไรดีเพื่อที่จะแก้ไขไม่ให้เหตุการณ์ร้ายๆ การไม่สมหวังของทั้งคู่เนี่ยมันไม่เกิดขึ้นอีก ซึ่งมันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่ส่งผลมากับตัวโจปัจจุบันครับ เพราะว่าถ้าโจในชาติก่อนไม่ได้ฆ่าอนงค์ โจในชาตินี้ก็จะไม่ได้รู้จักกับอนงค์ ซึ่งหนังก็แสดงให้เห็นครับว่าโจนั้นยอมทำ ยอมที่จะลืมอนงค์ ซึ่งผมชอบจุดจุดนี้ที่หนังกล้าขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างในแต่ละชาติ
เองกับอนงจะต้องเจอกันทุกชาติ และจะต้องพรากจากกัน
ก่อนอื่นครับก่อนที่จะเรียงมาแต่ละชาติ ชาติบางระกัน ชาติผีปอบ แล้วก็ชาติอนงค์กับจ้อย ขอเล่าไทม์ไลน์ก่อนครับ ก็คือหนังภาคเนี้ยครับจะบอกเล่าช่วงเวลาที่โจได้เสียบ้านไปให้พี่ชายแล้ว แล้วก็เสียอนงค์ไปแล้ว เพราะว่าอนงค์ไม่มีบ้านสิงใช่ไหมโจก็ได้นำกระดูกของอนงค์ในช่วงท้ายเนี่ยไปทำพิธีทางศาสนาครับ แล้วก็ได้พบกับตัวละครของพี่จ๋ายในวัด แล้วก็มีการให้ข้อมูลครับว่าโจกับอนงค์นั้นมีกรรมที่ผูกติดกันไว้ ตัวเขาเองก็มีกรรมผูกติดกับโจเหมือนกัน แล้วก็ได้พาโจไปเจอกับอดีตชาติต่างๆ พร้อมกับพูดสั้นๆว่าโจไม่ควรที่จะแก้ไขอดีต แต่ถ้ายอมแก้ไขมันจะส่งผลต่ออนาคต การเปลี่ยนแปลงเรื่องราวในไทม์ไลน์อดีต จะมีโอกาสทำให้โจกับอนงค์ไม่ได้เจอกันอีก ไม่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมา แม้ทั้งคู่จะไม่ได้รักกัน แต่อย่างน้อยก็ได้รู้จักกัน ได้มีเวลาดีๆร่วมกัน เริ่มที่ชาติแรกก่อนครับกับชาติบางระกัน นี่คือชาติที่ผมว่าผมชอบน้อยที่สุด เพราะว่าเป็นชาติที่ใส่เข้ามาให้เห็นว่าเขารักกันมานานแค่ไหน โจในชาตินี้ครับจะชื่อว่าจอม เป็นชาวบ้านที่หนีออกมาจากหมู่บ้านบางระจันที่ค่ายแตก และเข้ามาหลบภัยในหมู่บ้านของอนงที่ชื่อว่าบ้านบางระกัน ซึ่งเราก็จะได้เห็นครับว่าจอมเนี่ยเป็นหมอยามาก่อน แล้วก็ได้มีการฝึกวิชาดาบกับอนงได้รู้จักกับสาวแกร่งที่ชื่ออนงมากขึ้น และทั้งคู่ก็ได้รักกันตามที่ตัวอย่างบอกนั่นแหละครับ แต่สิ่งที่ตัวอย่างไม่ได้บอกก็คือ โอ้โห ประเด็นนี้ตกใจพอสมควรครับ ก็คือแท้จริงแล้วจอมเป็นเฉลยที่ถูกฝึกมาให้เป็นไส้ศึกของอังวะ นี่เป็นชาติแรกครับที่เราจะได้เห็นจุดจบของอนงกับโจที่ทั้งคู่จะต้องพรากจากกัน ถามว่าทั้งคู่มีโอกาสได้รักกันไหมก็มีแหละ แล้วก็รักกันไปแล้วด้วย ผมเองรับรู้ได้เลยว่าความรักที่จอมมีให้กับอนงในชาตินี้เนี่ยมันเป็นความรักบริสุทธิ์จริงๆ แต่ด้วยจุดยืนที่มันต่างกันขนาดนี้เนาะก็ทำให้สุดท้ายมันต้องมีการลงมือฆ่าฟันกันเกิดขึ้น สิ่งที่ผมชอบในชาตินี้ครับก็คือเรื่องราวของ part ตลกที่เราจะได้เห็นพี่จีพี่โบแสดงส่วนที่มันตลกแบบตลกมากๆอยู่ โดยเฉพาะฉากที่เมากัญชานะครับ เป็นช่วงเดียวที่ผมรู้สึกเลยว่าโอ้โหมันน่ารักจริงๆ แล้วมันก็ขำไปกับพวกเขาด้วยตอนนี้เราไม่ได้ดมควันกัญชาเนาะ แล้วก็มี service เล็กๆน้อยๆครับเกี่ยวกับตัวละครของพี่ไทม์ไทยที่จะเป็นเรื่องของประเด็นชายชายเป็นประเด็นวายเนาะใส่เข้ามาในชาตินี้ แอบรู้สึกเหมือนกันครับว่าโอ้โหสมัยนั้นเนี่ยเขามีชายรักชายกันหรือยังซึ่งพี่เอสนำเสนอแบบเอาใจสาววายมากชอบมาก ชาติต่อมาก็คือผีปอบอนงโจในชาตินี้ครับคือคุณหลวงที่ถูกส่งมาจากพระนครสืบหาคดีการตายปริศนาของชาวบ้านและได้เจอกับอนงที่เป็นชาวบ้านธรรมดาแต่ก็มีความลับแฝงอยู่ด้วยความน่ารักและความสวยเตะตาครับทำให้คุณหลวงที่ขี้เก๊กมากๆตกหลุมรักอนงเข้าอย่างจังปมปัญหาของชาตินี้ก็คืออนงจะทำอย่างไรไม่ให้คุณหลวงรู้ว่าเธอและครอบครัวเป็นปอบแล้วมนุษย์กับปอบจะรักกันได้หรือเปล่าชาตินี้ผมว่าน่ารักดีครับมีการพูดภาษาอีสานด้วยผมชอบพี่ทำไทยชาตินี้นะเขาพูดภาษาอีสานรัวมากผมไม่แน่ใจเรื่องสำเนียงนะครับว่าถูกต้องไหมแต่ดูคล่องแคล่วมากเลยคือผมเชื่อเลยแหละว่าเขาเนี่ยทำการบ้านมาหนักจริงๆสิ่งที่ผมชอบในชาตินี้ก็คือเขาตีความปอบให้เป็นเหมือนสิ่งมีชีวิตที่กินของดิบครับเพราะว่าเราจะได้เห็นเลยว่าครอบครัวของอนงชอบกินของสดของดิบมากแต่ว่าอนงที่เป็นลูกสาวเนี่ยก็พยายามที่จะเปลี่ยน mindset ของคนที่บ้านว่าการทำแบบเนี้ยมันไม่ถูกต้องมันทำร้ายคนอื่นแล้วถ้าทำแบบนี้ต่อไปไปเรื่อยๆมันจะส่งผลเสียต่อครอบครัวซึ่งตอนนี้มันก็มีคุณหลวงถูกส่งมาสืบคดีแล้วด้วยมันนำเสนอได้ดูไม่น่ากลัวขนาดนั้นเพราะว่าภาคนี้เขาจะลดทอนความเป็นหนังผีลงไปแบบแทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซึ่งตัวปอบเองก็จะมีปฏิกิริยาโดยตรงเมื่อเห็นเลือดมนุษย์ใช่ไหมเห็นปุ๊บเนี่ยก็คือจะหิวและแล้วก็จะกระโจนเข้าใส่แบบที่ควบคุมตัวเองไม่ได้เลยถ้าไม่ได้ฝึกมา ชาตินี้ผมว่าผมชอบกลางๆ แต่มันก็มีความน่าหงุดหงิดมาก เพราะว่าผมก็อยากเห็นโจกับอนงในชาติเนี้ยได้รักกันสักที แต่ก็ต้องมาผิดหวังครับ เพราะว่าคนในบ้านดื้อมาก คือมันบุ่มบ่ามขนาดที่ว่าปอบหากินคนแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง กลายเป็นว่ามันเป็นหลักฐานมัดตัวเองเลย อนงก็ต้องมาผิดหวังกับเรื่องความรัก เพราะว่าคนที่บ้านไม่เชื่อฟังตัวเอง ควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็เอ๋อกันไปทั้งบ้านครับ แล้วก็ส่วนใน part ตลก part โรแมนติกของชาติเนี้ยผมว่าผมชอบ ชอบตอนที่เขาแบบ role play สืบคดีกัน มันเป็นความต่างกันของตัวละครหญิงบ้านๆกับผู้ชายที่มาจากเมืองใหญ่เนาะ เป็น contrast character ที่สร้างออกมาได้น่ารักครับ
อนงก็ฮ้องกรี๊ด
ชาติสุดท้าย คุณหนูอนงและไอ้จ้อย เป็นชาติที่เหมือนหนังเรื่องแฟนฉันที่มีประเด็นที่ dark ขึ้นครับ ก็จะเล่าเรื่องตั้งแต่ตอนที่คุณหนูอนงเนี่ยย้ายมาอยู่ภาคใต้กับครอบครัว เพราะว่ามีภารกิจทำทางรถไฟเนาะ แล้วก็จะได้มาเล่นกับกลุ่มของไอ้จ้อย เด็กผู้ชายบ้านๆ ซึ่งกลุ่มของไอ้จ้อยก็จะกลัวคุณอนงมาก เพราะว่าถ้าไปแตะต้องเธอหรือว่าทำให้เธอเจ็บเนี่ย พวกเขาเนี่ยจะโดนตีครับเพราะว่าคุณหนูอนงเนี่ยเหมือนคนใหญ่คนโตเนาะ ไอตัวจ้อยเนี่ยก็ตัวดีเลยครับ เพราะว่าเป็นคนที่อนงสนิทมากที่สุด แล้วก็ใกล้ตัวมากที่สุด ทำให้เวลาไปเล่นด้วยกันแล้วมีแผลกลับบ้าน หกล้มนิดๆหน่อยๆเนี่ยจ้อยจะโดนตีอยู่ตลอด ความรักในภาคนี้ครับจะมีความเป็น puppy love แต่ก็เป็น puppy love ที่ดูโรแมนติกมาก สุดท้ายมันก็จะเกิดเหตุการณ์ขึ้นนั่นแหละ ก็คือจ้อยเนี่ยพาอนงไปเล่นในถ้ำทำให้อนงเนี่ยโดนงูกัด แล้วก็โดนเฆี่ยนไม่ให้เจอกับอนงอีกเลยนะ รู้ตัวอีกทีก็คืออนงเนี่ยจะกลับไปพระนครแล้ว ทั้งสองก็เลยคุยกันครับว่าถ้าจ้อยเรียนสูงๆแล้วได้เจอกับอนงอีกที่พระนคร รอบนี้อนงจะเป็นฝ่ายพาจ้อยเที่ยวบ้าง เรื่องราวเหมือนจะจบลงแค่นั้นใช่ไหมครับ เพราะว่าทั้งคู่ก็คงจะไม่มีวันได้เจอกันอีก จนกระทั่งหนังก็มีการเฉลยครับว่าครอบครัวของจ้อยเนี่ยโดนปล้นโดยเสือภาคใต้ ซึ่งเสือคนนั้นเนี่ยก็แสดงโดยคุณจ๋ายนั่นเอง จังหวะนั้นผมรู้ได้ทันทีเลยครับว่านี่จะต้องเป็นชาติที่ผมชอบมากที่สุด เพราะผมรู้แล้วว่าไอ้จ้อยเนี่ยมันจะโตไปเป็นโจรและฆ่าอนงทำให้เกิดเหตุการณ์ในหนังภาคแรกขึ้น และก็เป็นการเฉลยด้วยครับว่าทำไมพี่จ๋ายถึงบอกว่าตัวเขาเนี่ยมีกรรมติดตัวกับโจเหมือนกัน เพราะว่าพี่จ๋ายนี่แหละครับเป็นคนสร้างจ้อยให้กลายเป็นเสือร้ายทำร้ายอนงด้วยมือตัวเอง คือพอเส้นเรื่องมันต่อเข้าหากันแบบเนี้ยผมเลยรู้สึกว่าผมชอบชาตินี้ที่สุด เพราะว่าเขาไม่ได้ทิ้งเรื่องราวของภาคก่อน เขามีการนำมาใช้งานขยายให้มันกว้างขึ้น แล้วเรื่องราวมันก็ดำเนินไปถึงตอนที่จ้อยเนี่ยเป็นโจรจริงๆครับ แล้วก็เข้าไปปล้นบ้านคุณอนงฆ่าคุณอนงจริงๆเนาะ แต่ด้วยความที่โจที่ได้เข้ามาดูทุกชาติเนี่ยสามชาติ แล้วก็เห็นความสูญเสียมาแล้วสองชาติ เขาไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแล้ว เขายอมที่จะแก้ไขครับ ยอมที่จะเปลี่ยนแปลงอดีต เปลี่ยนแปลงอนาคต แม้เขาจะไม่ได้เจอกับคนที่เขารักอีกแล้วตลอดกาล โจตัดสินใจ ใช้พลังทุกอย่างเพื่อให้จ้อยที่เป็นเสือเนี่ยรับรู้ว่านี่คือคุณอนงค์แล้วสุดท้ายจ้อยก็ได้กล่าวขอโทษคุณอนงค์ที่พลั้งมือทำร้ายเธอไป และก็หนีแล้วก็ปล่อยคุณอนงค์ครับสุดท้ายคนที่ตายก็จะมีแค่พี่ทองก้อนพี่ทองหยิบคุณอนงค์เนี่ยรอดเกิดเป็นเส้นเวลาใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเส้นเวลาที่โจกับอนงค์ไม่เคยเจอกันทีนี้มันก็จะย้อนกลับมาที่หนังภาคแรกครับแต่จะเป็นหนังภาคแรกที่โจไม่ได้เจอกับอนงค์เนาะก็จะตั้งแต่โจได้รับสมบัติเป็นบ้านหลังหนึ่งที่ปทุมเป็นบ้านร้างแต่ว่ารอบนี้บ้านร้างหลังนั้นไม่มีผีอยู่อีกแล้วไม่มีอนงค์อีกแล้วโจก็เลยไม่ได้ทำบ้านอนงค์ไม่ได้ทำบ้านผีสิงและก็ประกาศขายบ้านหลังนี้ครับแต่ว่าเหมือนว่าโชคชะตาจะเล่นตลกนะโจก็ได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่สนใจซื้อบ้านหลังนี้บ้านหลังเก่าๆซากๆที่ไม่น่าขายออกได้ง่ายๆแต่เธอคนนี้ก็ปรากฏตัวขึ้นมาใช่ครับเธอคนนั้นก็คืออนงค์นั่นเองเป็นอนงค์ที่ไม่ได้มีกรรมผูกติดกับพระเอกอีกต่อไปสุดท้ายทั้งคู่จะได้รักกันไหมนั่นคือเรื่องราวที่จะดำเนินไปในอนาคตส่วนเรื่องราวเส้นเรื่องเส้นกรรมของอนงค์กับโจเนี่ยที่ติดต่อกันมาหลายๆชาติมันได้จบไปแล้วจริงๆและนี่ก็คือทั้งหมดของวิดีโอนี้ครับผมแค่มาสรุปสั้นๆเหตุการณ์แต่ละชาติเนาะถ้าจะให้เรียงชาติที่ผมชอบมากที่สุดไปน้อยที่สุดแน่นอนว่าชาติที่ผมชอบที่สุดก็ต้องเป็นชาติที่มันส่งผลกระทบต่อเส้นเรื่องโดยรวมนะก็คือชาติของคุณหนูอนงค์กับไอ้จ้อยนั่นแหละซึ่งมันก็ทำให้เราได้เห็นว่าตัวละครเอกอย่างโจเนี่ยยอมเข้าไปแก้ไขอดีตแม้จะสูญเสียความทรงจำที่มีอนงค์ไปตลอดกาลโจก็ยอมแลกยอมเสี่ยงเพื่อไม่ให้คนที่เขารักเนี่ยติดอยู่ในวงวนที่ทรมานผมชอบประเด็นนี้มากครับแล้วก็อยากให้หนังขยี้ประเด็นนี้เยอะๆแต่ว่าหนังไม่ได้ขยี้เรื่องนี้เลยนะเพราะว่าอนงค์สองเอาไปเล่ากับเรื่องภพชาติต่างๆหมดแล้วใส่เรื่องใส่ราวใส่ part โรแมนติกใส่ part ตลกเข้ามาหมดแล้วทำให้ประเด็นที่มันควรจะแข็งแรงจริงๆของหนังภาคนี้มันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นเนาะส่วนชาติที่ผมชอบน้อยลงมาครับก็จะเป็นชาติผีปอบแล้วก็ชาติสุดท้ายครับก็คือชาติสมัยโบราณบ้านบางระกันตามลำดับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับใครดูอนงค์สอง สาม สี่ชาติมาแล้วบ้างชอบกันไหมแล้วถ้าให้เรียงเนี่ยชอบชาติไหนที่สุดครับสำหรับผมผมว่าหนังภาคนี้แอบมาเร็วไปนิดนึงน่าจะปล่อยให้มีเวลาคิดมีเวลาสร้างสรรค์มากกว่านี้ปล่อยระยะเวลาให้คนดูเนี่ยรู้สึกคิดถึงเรื่องราวของอนงค์กับโจมากกว่านี้นิดนึงถามว่ามาดูแล้วมันยังสนุกอยู่ไหมหนังยังสนุกอยู่ยังคุณภาพอยู่ไม่ใช่หนังห่วยไม่ใช่หนังแย่นะครับว่างๆก็มาดูมาสนับสนุนหนังไทยแล้วกันครับใครที่ชอบพี่จีกับพี่โบเนี่ยแนะนำมากๆเพราะว่าภาคนี้จัดเต็มกันตลอดทั้งเรื่องเลยจิ้นกันตลกน่ารักกันทั้งเรื่องจริงๆครับจัดเต็มมากก่อนจะจบคลิปนี้ครับก่อนจากกันไปถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้นกดแชร์เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนังและกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ